กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมนะเบรกสุดท้ายแล้วค่ะ
ครับใครสนใจครับลงโฆษณากับรายการของเราครับเม้าท์มันส์คันปากติดต่อได้ที่เบอร์นี้ขึ้นด้านล่างแล้วนะครับ 0900899995 ครับ
นะคะมากันที่ข่าวบันเทิงค่ะ
คุณผู้ชมครับไปดูคุณโต้งทูพีนิดหนึ่งดีกว่าครับ
เลิกกันแล้วนี่เนาะ
เลิกแล้ว
เออ
เขาว่างอไม่สำเร็จไง
เออ
งอไม่สำเร็จนะฮะจบเส้นทางรัก10 ปีนะฮะกับปรางนะฮะหรือว่าเลดี้ปรางนั่นเองโต้งทูพีนะครับโพสต์แบบนี้นะครับหมายความว่ายังไงหลังมีข่าวเลิกกับปรางนั่นเองนะครับซึ่งนะฮะก็มีนะฮะกระแสออกมาแล้วก็ออกมายืนยันชัดเจนแล้วกับความสัมพันธ์ของปรางแล้วก็โต้งทูพีว่าทั้งคู่เนี่ยจบความรักที่ผูกพันกันมาใน10 ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วถามว่าจบเมื่อไหร่ก็น่าจะตั้งแต่มิถุนายนที่ผ่านมาฝ่ายชายเนี่ยทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานที่นิวยอร์กหลังจากนั้น6 เดือนผ่านมาคุณแม่
ค่ะ
ความสัมพันธ์เริ่มสั่นคลอนซึ่งเวลาที่ดาราหรือคู่รักรักกันมานานๆเนี่ยก็จะมีคำถามว่าใครใช่ไหมเป็นมือที่3ใครเป็นคนบอกเลิกและใครที่มีปัญหากรณีของโต้งและก็ปางคู่นี้คำว่าทบทวนความสัมพันธ์จุดยืนตกลงและหันหลังให้กันจบด้วยดีไม่มีมือที่3นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดนะครับหลังมีข่าวเลิกชัดเจนเนี่ยโต้งทูพีก็ได้มีการเคลื่อนไหวครับด้วยการโพสต์ภาพวิดีโอวิวตึกสูง แล้วก็มีเพลงประกอบนะครับซึ่งเพลงนั้นเนี่ยมีเนื้อหาเกี่ยวกับความรักและก็บางช่วงบางตอนของเพลงเนี่ยมีคำว่า vs marriage นะฮะหมายความว่าเราไม่ได้แต่งงานกัน
ค่ะ
ในขณะที่ปรางเองก็โพสต์เหมือนกันแต่โพสต์เป็นภาพละครนะครับละครที่เล่นกับคุณฟิล์มธนภัทรเนี่ยเพียงฟ้าเพียงดินนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นตอนจบด้วยแคปชั่นบอกว่าขอบคุณโอกาสนะครับ
ค่ะนะคะเสียดายเนาะ
เสียดายตอนแรกเรารู้แหละว่าเขางอนกันอะแล้วเหมือนว่า
ไม่คิดว่ามันจะสะบั้นรักขนาดนี้ไงลูกนะอย่างไรก็แล้วแต่ก็
ฝ่ายชายตามง้อไม่สำเร็จไง
ขอให้ทั้งคู่เนี่ยนะคะก็ถ้าเกิดสมมติมีโอกาสมาเป็นแฟนกันได้ใหม่ก็ขอให้มาเป็นแฟนกัน
แม้ว่ามีโอกาสปะ
ไม่มีแล้วค่ะนะคะเพราะว่า
จบแล้วก็จบเลยไง
น้องปรางก็คงจะเดินหน้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่ามันก็คงจะมีอะไรที่เขาเล่าให้เราฟังไม่ได้
ครับ ครับ
นะคะเรื่องพวกนี้มันจะต้องมีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยทำผิดร้ายแรง
อืม อืม
แล้วก็ผิดมาหลายครั้ง
อืม
นะคะเราก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิดสาเหตุมันคืออะไรเราก็ไม่สามารถที่จะตอบได้เพราะน้องเขาก็ไม่เคยบอกใครนะคะแต่ถ้าเกิดขั้นแบบว่าเคยขอแต่งงานกันแล้วแล้วอยู่ๆก็สะบั้นรักกันเลยนะเนี่ยฮะก็แสดงว่ามันจะต้องมีอะไรที่เสียความรู้สึก
อืม
มากๆไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งเกินที่จะรับไหวนะคะ
มากๆเนาะ จนรับไหวอืม อืม
อาจจะเป็นฝ่ายชายทำหรืออาจจะ
อืม
อะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะคะเพราะว่าฝ่ายหญิงเป็นคนเลิกเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีเหตุผลซึ่งกันและกันนะคะลูกขานะคะไม่เป็นไรค่ะนะคะ
อืม ครับ
มากันต่อค่ะ
เสร็จ ครับอ่ะมาเลยละปิดท้ายวันนี้ดีกว่าครับหลุดพระเอกซีรีส์ดังมือดีปล่อยภาพหลุดทั้งดุ้นงานนี้บอกเลยไม่เล็ก โพสต์โดย พิธีกรชื่อดัง เต๋าทีวีพู
ข่าวกู
อ่ะก็ใช่ไงก็พูดเต๋าทีวีพูลอยู่เนี่ย เอายังไง
ก็หลุดไงเพื่อนมันส่งมาให้ไง
เออ เออ
แล้วจะให้ดูอมดูคนเดียวนะแล้วมึงห้ามพูดนะ
เออ เออ
มึงห้ามเอาไปพูดเอาไปพล่ามนะห้ามเอาไปชอลิ้วเฮียงด้วยนะ
ไม่ ไม่
เพราะมึงเห็นรูปพวกเนี้ยมึงชอบชอลิ้วเฮียง
จะมีอะไร
มึง
สรุปไม่เป็นข่าวลือเป็นข่าวจริงเหรอ
ครับอีโอมคนอย่างกูไม่กูเห็นมาแล้วกูถึงได้กล้าลงไม่งั้นกูไม่กล้าลงหรอก
เออ
เดี๋ยวนะ
หลุดพระเอกซีรีส์ดังมือดีปล่อยภาพหลุดทั้งดุ้นงานนี้บอกเลยไม่เล็กคอมเมนต์บอกว่าขอวาร์ปหน่อยครับพี่เต๋า
มีแต่พวกบ้ากามเข้ามาหา
บองบอกว่าขอวาร์ปหน่อยครับพี่เต๋า
มีแต่อีพวกบ้ากามโทรมาหากูเต็มไปหมดเลยกูรำคาญมากเลยอ่ะ
บอกว่า ต้องรีบเข้าทวิตแล้วบางคนบอกว่าบ้องข้าวหลามหรือเปล่า
มึงห้ามพูดนะอีโอม
เอออ่ะแล้วไม่เห็นหน้า
ฮะ
มีแค่นี้เหรอ
โอ้อีโอมมึงเป็นผู้ชายมึงจะไปดูหน้ากันทำไม
อยาก ไม่ใช่อยากรู้ไง
ไม่ต้องดูหรอกคนอย่างมึงอ่ะ
อ่ะ อะไรเห็นแค่นี้ที่ไหนก็เคยเห็น
เห็นไหมเออทำไมมึงชอบแอบดูเคผู้ชายตามทวิตเตอร์เหรอ
ไม่หรอกมันก็เคยเห็นไงนึกว่าเออ
เห็นหน้ากูไม่ให้มึงดูดีกว่าไม่เอาเดี๋ยวมึงไปพูดเขาขอกันไว้ไม่ให้หลุดอีดอกดูเดี๋ยวกูโดนด่าไม่เอา
เอออะแค่นั้นแหละ
อีโอมชอบด้วย นึกว่ามันละขี้นก
พระเอกดังไหมเอาถ้าถามต้องตอบแต่ไม่ถามชื่อ ดังไหม
ก็เป็นพระเอกอะดังไหมล่ะพระเอกซีรีส์
อ้าว ซีรีส์วายเหรอ
กูไม่ได้บอกว่าซีรีส์วาย
เหรอ
อีนี่มึงจะไปโยงซีรีส์วายซีรีส์วายอย่างเดียวเดี๋ยวครัวก็มาลง
อ้าว อ่า
ซีรีส์เฉยๆ
พระเอกซีรีส์
พระเอกซีรีส์หลุดจริงๆแต่ขออนุญาตนะคุณผู้ชมไม่กราบบอกจริงๆเพราะว่าเพื่อนเขาส่งมาให้แล้วมันเป็นเรื่องราวที่
เออ เออ
EA Exclusive แล้วน้องเขาน่าสงสารด้วยแล้วเราก็เลยลงแค่นี้พอ
สงสารแล้วมันหลุดได้ยังไง
เขาถ่ายเองแล้วภาพมันแล้วเหมือน
ไว้ แล้วเขาลงเองเหรอ
มือเขาไปลั่น
ลั่นเหรอตาย
แล้วหลุดทั้งหมดเลย
ลั่นสภาพเพชรดีเลย
แล้ว ลบ
เออ
แล้วมัน นั่นแหละแต่ไม่ทันไง
ไม่ทันแล้วเดี๋ยวนี้มันแคปไว้
มันแคปกันไวไง
หนึ่งวิก็แคปได้แล้ว
ถูกต้องถูกต้องใช
เออใช่ไหมล่ะ
่
แม่เองยังเคยลั่นเลย อีโอกูจะลบยังอีโอกูจะลบยังไง
กูทิ้งไป
ตาลีตาเหลือกมา
20 กว่าชั่วโมงอีห่าอีนั่นก็มา
ตาลีตาเหลือกี
อ นั่นก็ลบแต่รูปมาให้กูไม่ได้ลบที่โพสอีเวนตะไล กู
ตาลีตาเหลือก
ลบแล้วค่ะพี่กูลบไม่ให้กูเห็นอีห่าแต่สาธารณะเห็นอีเวนตะไล อีนั่นน่ะน้องลบให้พี่หน่อยสิลบไปเลยครับพี่ ลบไปให้กูเห็น อีโอมก็บอกแม่ทำไมมันยังขึ้นอยู่ อีโอมทำยังไงดีอีโอมก็สอนวิธีการลบโอ้ลบออกไปทั้งโอ้ย
แต่ทิ้งไว้กี่นาที
ทั
20 ชั่วโมง้
งวันไง
ทั้งวัน
ทั้งวันเลยคนเข้ามากดเป็นพันเลยฮะ โอ้แต่มันเคยมีกรณีอย่างนี้นะ
เหรอ
ของพระเอกอันนี้ไงพระเอกดังไง
อืม
พระเอกดังฮอลลีวูดเลย
ครับ
คือถ่ายหามตัวเองอ่ะ
อืม
ถ่ายน้องชายตัวเองอ่ะคุณผู้ชม
ครับ
แล้ว ลงใน IG Story
เออ
หลุดรู้ใช่ไหมใคร
หลุด ไม่รู้จำไม่ได้ใครวะ
เอา
เขียนที่เอ้าจำไม่ได้เขียนเลย
อีที่ข่าวดังไปทั่วโลกเลย
เออลืมอ๋อใช่ใช่ใช่นึกออกแล้ว
หลุดจินตนาการที่มีมาทั้งหมดได้เห็นกันเพราะวันนั้นเลย
อืม
ทำให้แม่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดี
<laughs>
โอ้โห
เขาไม่ได้ตั้งใจลงหรอกมันหลุดไง
พี่ว่ามันหลุดคือไปกดผิดอ่ะคงไป
อืม เข้าใจแม่จะเข้าใจความรู้สึกผมแม่อะมีความรู้สึกนั้น
เข้าใจครับ คือดิฉันไม่ได้คิดว่าจะลงอันนั้น
เออ
ดิฉันน่าจะลงรูปอีกรูปหนึ่ง
เออ
แล้วอีตูน
<laughs>
มันดันส่งรูปนี้มาเพราะฉันก็กดเพราะพอดีเลย
เออ เออ
แล้วมันก็ไปแชร์ <laughs> สาธารณะ ฉันก็เอาอีตูน มึงทำไมฆ่ากูอย่างเงี้ย
เออ
คือเราจะลงรูปอีกรูปหนึ่งคุณผู้ชมเข้าใจไหมเราเตรียม
เออ
กดจะลงแล้วและอีตูนเพื่อนเนี่ยส่งอีกรูปหนึ่งพบประทับพอดีไง
อืม อืม
แล้วก็พวกรูปนั้นเลย
อืม แล้วก็ไม่ได้เป็นรูปดีนะ <laughs> ไม่ได้เป็นรูปที่ดี
เราไม่ได้ตั้งใจเลยเพราะเราไม่ได้อะไรกับใครทั้งนั้น
เราไม่ได้
เราตกใจเลยอ่ะจะร้องไห้อ่ะ
แต่เราหายเลยไง
ร้องไห้เลยอ่ะ
เออ ลบตาลีจะเลือกมาลบยังไงไง
แล้วอีไปให้อีร้านขายแกงอ่ะ
เออ
น้องลบให้พี่หน่อยเนี่ยลบแล้วค่ะพี่คือลบมึงลบไม่ให้กูเห็นแต่สาธารณะเห็นหมดอีเวน
เออลบไปแล้ว อืม
จนอีโอมันมาทักบอกแม่ไม่เห็นลบเลยมันยังมีค้างอยู่เลย
เออ
นั่นแหละก็เลยถามอีโอมึงลบยังไงทับสอนยังไงมันก็มาสอนเราเราก็เลยลบได้ ไม่งั้นละซวยเลย
เนี่ยแหละคือหลุดของจริง
เนี่ยหลุดของจริง
เราเข้าใจความรู้สึกของดาราที่มันหลุดหรือว่าศิลปินเออ
เนี่ยน้องคนนี้เขาก็หลุดอย่างนี้คือเขาคงจะแบบว่าจะลงอีกรูปหนึ่งอ่ะแล้วมันก็คง่จะแบบว่ามือมันรูปมันใกล้กันอ่ะ
ใช่ใช่ ใช อืม
มือมันก็เลยไปโดนอ่ะพอโดนมันรีบด้วยความที่เดี๋ยวนี้มือถือเราพวกเด็กวัยรุ่นมันจะเร็วนะมันมือมันไว
อืม แคป 2 วิก็ได้วิหนึ่งสองวิแคปแล้ว
ปุ๊บหลุดพวกพอหลุดพวกทีนี้คนเขาก็แคปทันไง
ครับ
นั่นแหละ
เข้าใจความรู้สึกอืม
ก็เข้าไปดูก็แบบว่า อุ้ยแล้วเวลาจะแคปเราด้วยความที่เราแก่แล้วเราแคปช้านะเพื่อนบอกเราขอร้องนะอย่าปล่อยข่าวภาพน้องนะให้ลงข่าวได้
อืม อืม อืม
แค่นั้นพอ
ครับโอเคจบกันไป
แต่
แต่อย่าเที่ยวไปเม้นชื่อคนนั้นคนนี้คนนี้ไม่ต้องนะอย่าไปเลยเดี๋ยว
ใช้ได้ ไม่ได้นะไม่ต้องมาเมนชื่อนะเพราะว่าพี่เต๋าปิดเมนนะคะ
แล้วไม่เราอยู่ในรายการเราด้วย
แล้วก็ไม่ใช่ ซีรีส์มันเป็นซีรีส์ไม่ใช่วายนะคะพี่เต๋าพูดตรงนี้แล้วนะคะเป็นซีรีส์ไม่ใช่วาย เพราะฉะนั้นอย่าไปเอาน้องที่เป็นสายวายมาใส่นะคะพี่เต๋าบอกตรงนี้ว่าไม่ใช่เด็กสายวายนะคะเป็นซีรีส์
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเม้นอะไรต้องระวังด้วยเขาฟ้องด้วยนะคะ
อืม
ไม่ใช่วายนะคะเป็นซีรีส์ปกติค่ะเพราะซีรีส์มันมีหลายแบบนะคะลูกมันเป็นซีรีส์ปกติชายจริงหญิงแท้กับซีรีส์วาย
เออ พระเอกซีรีส์คนนี้หรือเปล่า
ใครอ่ะ
ที่แม่ชื่นชอบ <laughs> ต้องคนนี้แน่ๆเลย
อีนี่เพื่อน
แม่อย่าพูดเยอะห้ามพูดเยอะ
โอ้ย
ห้ามพูดแล้วก็ชอบไม่เก็บ <laughs> เดี๋ยว
อีนี่ก็เป็นนางเอก
<laughs> บ้าพระเอก
เขาเป็นนางเอก
พระเอก
พระเอกที่อะไรหน้าแน่นขนาดนั้น
บ้าพระเอกเนี่ย
นางเอกนางเอกนางเอก
เหรอ
เขาเป็นนางเอกซีรีส์เรื่องล่าสุดเขาเล่นเรื่องพลูด่าง
พลูด่างเหรอ
ด่างๆมีคนเล่าให้กูฟัง
เหรอ
ว่าด่าง
เย่ โอเคไม่อยากนึกภาพตาม
ไม่ใช่ซีรีส์วายนะคะอย่ามาเม้นว่าเป็นซีรีส์วายนะคะ
ดาว คนละประเด็น
รับผิดชอบกันตัวเองดิฉันไม่รับผิดชอบฉันพูดตรงนี้แล้วนะคะไม่ใช่วายนะคะเป็นซีรีส์ปกตินะคะ
ไม่รับผิดชอบเนาะ ครับ ก็จะแบบอะไรก็ได้ไม่ต้องพิมพ์ชื่อพอ
และซีรีส์ในเมืองไทยเนี่ยตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันเนี่ยมีเป็นหมื่นๆเรื่องนะคะมึงเม้นกันดีๆนะคะกูบอกเลยเขาฟ้องก็ฟ้องมึงนะคะไม่ได้ฟ้องกูกูบอกตรงนี้แล้วกูจะไม่รับผิดชอบเลยทั้งสิ้นเพราะกูพูดตรงนี้แล้วไม่ใช่สายวาย
ครับ อืม ครับโอเคหมดเวลาแล้ว
และน้องเขาไม่เคยเล่นวายด้วย
นะ ไม่เล่นไว้ด้วย
ไม่เล่นค่ะนะคะ
เป็นซีรีส์ปกติเนาะ
ซีรีส์ปกติค่ะนะคะอ่ะเวลาหมดแล้วคุณผู้ชมค่ะ
อย่าฝากไปด้วยนะครับใครสนใจติดต่อลงโฆษณากับรายการเรานะครับ 0900899995 ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube Big Bear Channel ของเราด้วยนะครับและมีไฮไลท์เด็ดๆครับที่ TikTok Big Bear Channel รวมถึงข่าวสารอัปเดตทุกวันที่เพจ Facebook และ Instagram Big Bear Channel จ้ะ
วันนี้เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ